โอ้ น้ำท่วมนะครับ ข้าวแห้งหมดเลยครับ เยอะแยะเลยนะครับ ชาวนาจะกินอะไรครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ดูครับ ไม่มีหญ้าให้วัวกินเลยครับ ข้าวอันนี้ครับ แห้งกรอบหมดเลยครับ แบบนี้เลยครับ ดูครับ ไม่เหลือซากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แห้งแบบนี้นะครับ เนี่ย ลงทุนปุ๋ยไปตั้งเยอะนะครับ ปุ๋ยแพงนะครับ สุดท้ายก็สภาพอย่างที่เห็นเลยครับ ดูครับ ต้นข้าวไม่เหลือซากเลยครับ ค่าไถ ค่าหว่าน ค่าอะไรทุกอย่างนะครับ เป็นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ ไม่รู้ว่ากี่หมื่นไร่ครับ โอ้ ดูน่าสงสาร นี่ครับ เกษตรกรชีวิตชาวนาเรานะครับ เจอนะครับ วิกฤตภัยต่างๆมานะครับ ตั้งตัวไม่ทันนะครับ ต้องเตรียมรับมือนะครับผม นี่ฮะ ไม่เหลืออะไรเลยครับ เหลือแต่ซากนะครับ นี่ฮะ ก็ต้องไถทำปุ๋ยต่อไปนะครับผม ลงทุนทุกอย่างมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผม เราไม่คิดว่าน้ำมันจะมาเยอะมากนะครับ เป็นทุ่งนะครับ แบบนี้ไปเลยนะครับ น้ำใจชาวนานะครับ จะได้ข้าวที่ไหนมากินครับ ต้องซื้อข้าวกินนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ สู้ๆครับผม